สวัสดีครับ วันนี้ยามแลงเอาบรรยากาศก๋างโต้งมาฝากทุกคนนะครับ ก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว วันนี้มาแอ่วโฮงงัวป้อเลี้ยงฟุก จะมาแป๋งจุตับกั๋นนะครับ จุเนื้องัว วันนี้อากาศดีหน่อย แก้มืออาทิตย์แล้ว ไปใส่กุ้ง ว่าจะแป๋งกุ้งเต้นสักกำนี่ บ่ได้เต้นสักกำ บ่ได้กุ้งเลย ได้หน่อมากิ๋นแซ่บ เอาหน่อมาต้มใส่ดูกหมูเหมาะอยู่ครับ วันนี้แก้มือ ซื้อจิ๊นงัวมากิโล เอามาแป๋งจุเนื้ออี้หว่า ลำบ่ลำจะใดลองเยียะกิ๋นผ่อก่อน เกยกิ๋นก้าซ่ากับลาบ ต๋อนนี้มืดมาปู๊นแล้วครับ ใก้จะตกละ โฮงงัวป้อเลี้ยงฟุก อากาศดีนะครับ ก๋างโต้งนี่ ก็เดี๋ยวไปปะกั๋นเลยครับ นี่ครับ จิ๊นสันเหมาะๆ วันนี้จะเอามาจุเนื้อสักกำนะครับเนาะ อ้าว เป๋นเสือสักกำวันนี้ บ่ใจ้เสือผู้หญิงเนาะ เสือกิ๋นจิ๊น เอาละครับ
จิ๊นฟาร์มเนอะ
เสือกิ๋นจิ๊น อ๋อ มีดใหญ่ๆ นี่มีก่อนี่ ฮะ
มี ฮะ ใหญ่งกปู๊นเนาะ
โอ้ โอ้ ก็ว่าจะเอามีดมาตวย โอ้ ลืมแต่นั่นเนี่ย มา มีดใหญ่ก่อ มีดใหญ่มา ซอยง่ายเลยก่ะฮะ
นะ มีดนะ
มา เอา นะ นะ ฮะ บ่โค้งนะ มา ป้อเลี้ยง มา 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 มาซอยด้วยกั๋นมา มา ข้อใผกิ๋นอันใดก็กิ๋นนะครับเด้อ อันนี้นะ
ต่อถ้วยแบ่งใส่ข้าว หมด อ่ะ ไป
เอา
ข้าวในปู๊นก็มี
โอ้
ได้ ได้
ไปกี่คนหายไป
โอ้ นี่หายไป หายไปหลายท่านนะครับเนอะ
ใผฮู้ตั๋วก็แสดงตั๋วกำเด้อ
มา
ครับผม
โอ้
กิ๋นเนี่ยหน่อยเฮ้ย
ฮะ
จุ่มต้องง่ายก่อน
ก็ใหญ่เลย เอา มันผ่าเกิ่งไว้ละ เอาอีกกัน ดู พอมีดแล้ว เกรงใจมีดเลยนี่ เอามีดโบ๊ะหัวหมูมาซอย อีกา
โอ้โห ไป
กระโตก เต็มใจ๋เนี่ย พอยังปอกเปลือกฮะ เต็มฮะ
นี่ผักอะไรมาตรงเติมก่อน
นี่มาเด้อ บ้านไก่นี่มาไง ตอดปู้นะเฮ้ย
โอเค เย้
เอา ซอยตวยกิ๋นตวยนะครับเนอะ พี่น้อง มาครับ กิ๋นด้วยกั๋นนะครับเนอะ
ท่าโชว์ท่ากิ๋นด้วยกั๋น
ครับ เอา ซอยก่อน เดี๋ยวเอาป้อเลี้ยงกิ๋นไปเรื่อยๆ เอาไหน นี่เนาะ
สับปกสับปักเอาครับ
โอ้โห
สับก็เป๋นเส้นเป๋นเส้นนะ
แม่งนี่ก็ลูกกิ๋นเว้ย
เอา ฝูงบินต่ำมีพ่องอะ อยู่โฮงงัวลูก
กิ๋นนะ
เอาครับ เอาเลย เอาเลย
เอาหนักๆ หน่อย ตรงอันเรียก
เออ เจ้า เอาเนี่ย อันนี้หน่อยเนาะ
มากกว่าไว้เนอะ
ฮะ เอานี่หว่า มาเย็นเนาะ ซอยอย่างกิ๋นเนี่ยเนาะ ซอยอย่างลูกเต๋าก็แค่หนาไปได้ แม่บ่าวครับ
มันมากขมไม่นักแกไป เอาน้ำจิ้มต่างหากบ่
เอาเลย เอาเลย เอาอย่างนี้ก่อนเลย
ตรง
ตรงมากว่ะ
กิ๋นได้อยู่
ตรงกิ๋นได้ว่ะ โอเค นั่นจัดไป เอาก่อนเนาะ อย่างนี้ก่อนเนาะ ดู โอ้ย เอาครับ นี่ครับเนอะ จุเนื้อ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อ่ะ หน่อย มันใหญ่ไปหน่อยนะ
มา
ต้องฝึกตรง
ฝูงบินต่ำหมดนี่
ลูกเอาละ
แบตหมดละ
ลูกก็
You have an incoming call. You have an incoming call. You have an incoming call.
ฮัลโหล เออ ไอ้ส่งนอน ไอ้ซ่ามันซ่าหัวนี่เดี๋ยวไปนอนไหน เข้าไปอยู่
มาครับ นี่ครับ ซาซิมิ อันกิ๋นห่อข้าว ซาซิมินะครับเนอะ ซาซิมิคนเมือง เอาละครับ กุ้ยมาเหมาะนะ โอ้ย น้ำจิ้มแจ่วป้อเลี้ยงฟุกเนี่ยเหมาะเลย อ้าว เขากิ๋นเสี้ยงเป๋นกิโลกิโลนี่ ก็เจื้อกว่านั้นนะ กิ๋นได้ลำเหลือเนี่ย
พอเขากิ๋นในยูทูบนะ
เออ
กิ๋นฟาน
ฮะ
โปงลางนะ มักขนาดนั้น
ฟานเหรอ มันใจ้ฟานเองเนาะ ฟานแต๊ๆ เนาะ
นี่ตอนเจ๊าเนี่ย
เนี่ย มาห้อย มาห้อย ไม่ได้เขาถามมาห้อยนะ เอ้า มาห้อย
ก็
นี่ก็มาห้อยอะ
มากับอะ หวานเหลือกั๋น
ฮะ
หอย หอยกับหอยอะ หอยหวานเหลือ เป๋นสดอะ เอาผักปุ้งปุ้งรับหน่อย ผักปุ้งรับหน่อยหน่อย
อันนี้ล้ำเหลืองฮุ นะครับ เพี้ยฟานก็มีเนาะ
กิ๋นมันเยอะ
โอ้ ผัก เฮ้ย
น้องรู้ว่าจ้อนไปอะ ช้อน ใส่ข้าว ใส่ข้าวเหมือนกัน ดูไปแล้ว
ปั้นใหญ่ๆ ครับมา
เอามันใหญ่ครับ กำลังจิ้มเหรอ
เอามา เสียงนั่งก็ต้องเลิก แล้วบัดเชียงเรื่องเฮานะ
ผักนี่แพง
โอ้ย ไงวะเฮ้ย เคี้ยวไปบ่ได้กว่า หมดมื้อนี้ก่อน ไปหลับไปนอนนี่ โอ้ อันนี้เหมาะขนาดครับ จุเนื้อ สมาชิกมาใหม่นะครับ ไอ้ยง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ อันนี้นี่ต้นตำรับแต๊ๆ เนอะ จุนี่นะ ต้นตำรับ ต้นตำรับ โอ้ ฝูงบินต่ำนี่มันฮู้จักปิ๊กบ้านปิ๊กจองเลย โอ้ บ่อยากข้ามแล้วเนี่ย
ค่ำแล้วก็ยังอยู่นะ อันนี้เป็นแจ่วหยังครับ
แจ่วมะนาว
อ๋อ
อ๋อ ตี๋นตะปบตะปับเฮ้ย เหมาะแต๊
กินสูตรนี้เหรอ
ฮะ
สูตรพริกลาบ
เราต้องยกใส่กล้องเลย
ใส่กล้องยังไง
เอาอันนั้น
เหมือนเขาอะ มาละ
ก็กินคนเดียวลูก
อ๋อ เฮ้ยเหรอ
มะนาว
มะนาวเอ้ย น้องสูตรมะนาวอะ
มะนาวพริกลาบนะ อันนี้ข้าวคั่ว
เนาะ
แต่มีข้าวคั่วให้
เดี๋ยวจะคั่วมาไว้ให้
หอมเลย
อันนี้ผ้าขี้ริ้วนะ
ข้างในมีอยู่ป่ะ ที่มีป่ะ
หมดแล้ว
ขาดอะไรเนาะ มะเขือเนาะ
ฮะ เอาละ ไอ้โยมไปไหนมาเนี่ย
ไปส่งขี้แล้วก็ไปส่งอะไรนะ เอาหญ้า โม่หญ้าให้วัว
อ๋อ งัวมีกี่ตัวนะ
สามอยู่
สามเหรอ
เนี่ย ตัวที่สี่กำลังจะต่อรองอยู่นะ
ได้ป่ะเนี่ย
ซื้อของแม่
รอจีบอยู่กะ จีบติดมันติดมั้งเนาะ
ไปให้มันติดนะ ไอ้บอลนะ
คนมักอยู่
เฮาก็มัก
เฮาก็มักนะ
ล่อมันจะกำ
มันมี
ยา
ของกิ๋นลำ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก กิ๋นกิโล ฮะ บอกมองมัน สี่คน กิ๋นอย่างเสือวะนี่
วันนั้นกิโล
อ้าย
ห้าคน หกคนเนาะ โอ้
จะเตี้ยงละ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนอะ เดี๋ยวรอบหน้า จะไปเป๋นเมนูหยังไปตางใด เดี๋ยวติดตามกั๋นต่อไปนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์หื้อตวยนะครับ
กดแชร์
เฮาสี่คน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เหมาะ
เหมาะ เหมาะ
แหม